ถ่ายคลิปขนาดเลยเดี๋ยวสิไปเฮ็ดคือเขาเลยเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
สิไปเตะคือเขาเลยเดี๋ยวนี้
เจ้าบ่
โตแหม อู้สิไปเตะได้เป็นบ้า
ยิวก็อึบ
อาจารย์ครับอัน ไล่แม่นเขายืนทางพุ่นได้ครับ
อีเหี้ยงกู
อุ้ยอย่าไปถ่วงเลยนะ
มันยังหรอมันบังกล่องข่อยอะ
เขาก็สิเหลื่อมตากันตัวเนาะ
แม่นบ่ ไล่แม่นหน้าแดงเบิดล่ะเพิ่นหน้าแดงคือหน้าเราบ่ แต่ละทะเบียนทะเบียนหน้าคือแดงคักแท้ เช่นหน้าแดง วราเทพ เฮ้ยติดเดียวสูสี สูสีเตะเตะเตะ เตะ นั่นแหละจก
อยู่ฝั่งนี้ยามเตะคืนบล็อกไงต้องยกขาขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อมันก็เลย
มีปัญหากัน
ปะเข้าไปนั่นแหละ ไปท่อบอเลย สุมูเจ้านี่ ได้ได้ได้อุ้ย ติดเกียวติดเกียวติดเกียว บอกไปตีว่าฮัดเสียได้มวยตัว
มวยตอน
สวย
มวยตอนมันยินอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นะครับ นี่ จังหวะนี้ โอเคครับเข้าใจครับ
เอากล่องมาจับผ้าไว้ตรงนี้ ครับ
โอเคครับโอเค ผมมาสิจับนาฬิกาไม่จับ มาตัว สวยสวยเตะเลยเตะเลยนั่นแหละเอ้ยสวย จำนี้เขาก็ เขาจิเขาจิไปไหนสดอยู่มุมใหม่อยู่บ่เห็นคักอยู่ วิธีกระสุนนี่ล่ะเอา เตะ สวย เอาเห็นอ่ะมาทานนี่แต่บ่เห็นเส้นเว้ย ช้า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 เตะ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 สวย เหนียวคัก เหยียบเส้นหรือเปล่า ดี เฮ้ย ว่าไง หัวเหยียบเส้นไหมจ๊ะ คู่ชิงชนะเลิศ โอ้ย ปะเอ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เสิร์ฟเกมเสิร์ฟเกมเอาโลดท่านั้น แซมได้แซมโลดไปจง เตะเกมเตะเกมซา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 ใส่เลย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  เตะเตะ นัดโอ้โหยังสิเกี่ยวอยู่ซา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  ใส่ใส่เข้าไป เรียบร้อย สวยอู้ส่งงามคักไปหายเอ้ย กีฬาอุบลราชธานีครับ ศิษย์เก่ากีฬาอุบล เปิดได้สวยได้เตะ อู้คือไปอยู่วิธีกระสุนค่ะแก เต็มตีนเลยวะ เต็มตีนเลยวะ
เหยียบเต็มตีนเหรอ
แม่น ว่าหันยังมาเสียเหยียบครึ่ง เฮ้ย อันเดียวกันเลย นะครับน้ำเหล่า สิเดท่าเดียวกัน ห่างสองแล้วห่างสองแล้วตัดเข้าไป โอ้ย
มันคือลอยมันคือลอยสูง
กรรมการก็จับเส้นคากูเลย <laughs> จ้องเขม็งอยู่ทางพื้น
เริ่มละ
เห็นบ่
สายตา
เทียบบ่
เออเริ่มอยากนอนแล้วเมาเบียร์เมื่อคืน
ตัวบ่เขาเรียกอะไรเรื่อย
<laughs> จังว่าดีดแล่นย่างอ้อมสนามมันเด้พู้นผู้หนึ่งพู้น
จังหวะจังหวะ ไปเนี่ย
ตะกร้อตาย เห็นเลาเตะบ่
เห็นแต่ว่ารอบชิงมันกว่า โอ้ย โอ้โหเตะให้เกี่ยวซื่อๆนี่
อิ้วข้ามหัว
สวย งัดเขา เออเตะถ่าย โอ้ย ห่างเลย อู้ปล่อยที่ไปซื้อนี่มี <laughs> มึงเตี้ยปล่อยที่ไปซื้อก็มี ประธานนักอ้อยคือกันนะก็ว่าเอาเลยสิเตะ เรียบร้อย เตะหาย ตีหัวอ้าวเบิร์ด <laughs> บ่เอาอ่ะ ทำไมไอติมหันเตะว่าหันไอติม ไปนั่ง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 
เออบักห่าฟาดหัวกู โอ้ย
สามได้
เด็กเก็บบอลได้นี่ ต่างๆนี่สิเออ
กวนตีนเลย ซับสองไหม
ควรเป็นตามมึงเลยกัน
สวย
สวยเข้าบ้านวะ
เอ้ยอู้เสือบีคัก
เย้ย
ติดเกี่ยวติดเกี่ยว
ว่าไป
โอ้ ทางนี้ทางนี้เตะน้ำ ช้าช้าช้าใส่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  อืม
อืม ยังหายังหาบ่เตะหัว
มาถามเต้เลย
สวยเตะ
เตะยังบ่ตก
เตะรอบซิ่งกับสิมันในจังหน่อยเซตสามครับเซตสามครับ จังหวัดนี้เอ้ย ว่าอะไรที่ลดแล้วลดแล้วช้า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 
เส้นสามหมด
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป อ่าต่อเริ่มตื่นเต้น
เตะมันบ่ติดบ่เตะหยัง
แม่นอยู่ อันเต้เองเลยครับไป ไปไปดีเดียวเดียววะ
พอ
อืม
บดีได้
ทำไมเตะบ่ได้ไม่ให้สัก
บ่ดีมึงซักเฮ็ดหยัง ตายตายส่งให้กูเตะว่าซั่นตายโอ้
ไปสิส่งมาท่านนี่มีแต่ผู้อยากเตะผู้ส่งบ่มีบ่
แม่น มีแต่ผู้อยากเตะผู้ส่งมันบ่มี
อู้แต้มน้ำแล้วแต้มน้ำแล้ว ปังเข้าไป เสิร์ฟโอ้โห ติดเกี่ยวติดเกี่ยวติดเกี่ยวเข้ามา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  บ่ปล่อยแล้วได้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  ส่งสวยๆเตะบัดทางเตะเข้าไปเรียบร้อย โอ้ย
สัวๆใส่กัน
ได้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 
นี่ก็ถือว่าเกือบชัวร์อยู่
จัดเข้าไปจัดเข้าไปบัดเข้าไป ใส่ไปนำเสียง พอแต่มาดูก็พอแล้วไม่เกี่ยว
ผู้สาวมึงคือบ่มาเบิ่ง ฮะบ่จัก
โรซิโด
โอ้ยบ่
กาโลโซ โรซิโด โด โด โอ้ยบ่สี
เฮ้ยเย้ยเย้ย
อันนั้นเนาะ
อู้สวยงามครับ อี
บ่หนาวมันนั่ง
ยังก็
ปวดหัวเลย สักเบาหลายบ่
ก็บ่
แฟนบางคักหลายเว้ย
สิบเก้า
สิบเก้าโอ้ได้อยู่สิบเก้าได้อยู่ ไอ้อยู่ได้อยู่
ตกลงเสียฝั่งไหน
ทั้งสองที่อับสอบอะไร
แม่นความไอ้โอนอยู่
แต่ยังจะบอกอีหยังกระกระเดือซับศอกซับเสียกอยู่ไปตีมวยเขาซั่นว่าบ้านนั้น
บ่เราบ่ให้ไป
ตีมวย
โอ้ยโอ้ย
เตะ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 
ซับบักขวาง
ใจออก เออมีการเบาหลอกอีก ใจเข้าออกเลยดิท่าน ไฟผสม
เตะหลุมเลย
แต่คือนี่มีแต่ห้อยตะกร้อ สามลูกแล้ว พวกเฮามันไปเตะจื้อไว้
ผมควรเนาะบ่ข้ามไป
บ่มัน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 การเดือกกำลังใจของทีมเฮา อู้ตามดาง
ไปดู
บ่เล่นบ่
มาเพื่อคลายเครียด
กรรมการรั่วได้เรือหลายแผล
กรรมการกำลังเพลินอยู่